สวัสดีทุกคน นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Renso X Studio นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้แอบตกใจนิดนึงนะครับ เนื่องจาก Mad City Version Chapter หนึ่ง มันได้กลับมานะครับ มัน comeback นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นมันมานานมากนะครับ ผมคิดถึงมันสุดๆเลย คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเล่น Chapter สอง เลยนะครับ เพราะมันไม่สนุกเลย คือระบบการยิงปืนเนี่ยมันแตกต่างจากหลายๆอย่างออกไป ซึ่งมันทำให้ผมไม่ได้ซื้อ gaming notebook นะมันทำให้ผมได้ซื้อ MacBook มา มันเพราะว่าสิ่งนี้แหละ แน่นอนมันมาแล้วแล้วมันก็ระบบเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับ คือคุณเคยเล่น Chapter หนึ่ง เป็นยังไง คุณก็เล่นเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็แอบตกใจนิดนึงนะฮะ อุ้ยแล้วมันบั๊กเอารถมาได้เหมือนเดิมเลย ขอสู้ก่อนขอสู้ก่อนคิดถึง ตอนนี้คือตายก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ
No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now.
แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีนะครับ ก็คือทุกอย่างหายหมดเลยนะครับ หายหมดเกลี้ยงเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถลาอะไรก็ตามเวลทุกอย่างหายหมดนะฮะผมคิดว่าน่าจะอัปเดตกลับมาเร็วๆนี้นะ ทั้งระบบเติมก็กลับมานะครับ Game Pass ของผมก็ยังอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน ก็ยังสามารถเปิดเพลงได้อยู่อ่าเนี่ยใส่เพลงได้เหมือนเดิม มันต้องฟาร์มใหม่หมดเลยนะครับ ผมก็แอบเบื่อนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งมันกลับมาผมก็โอเค ผมดีใจมากแล้วนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ระบบบ้านกลับมาหมด Chapter หนึ่งนะครับ เป็นซีซั่นเจ็ดนะฮะ เหมือนจะ เป็น อ๋อ ต้องเล่นใหม่หมดเลยนะฮะ ก็คือจะได้เป็นของซีซั่นเจ็ด แต่ว่ามันได้กลับมานะ ก็ยังดีนะครับผม ผมเอาจริงๆนะ ผมดีใจมาก มันแค่กลับมาผมก็ดีใจแล้วนะฮะ ทำไมมันถึงแบบระบบเกม Chapter สองเนี่ยมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็คือผมเนี่ยที่ผมเล่นมานะ Chapter สอง ผมเปิด Mad City Chapter สอง ให้ดูนะฮะ คือผมเล่น Mad City เพราะว่าผมชอบเอกลักษณ์ที่เป็น Mad City อยู่แล้ว ผมไม่ได้เล่น Mad City เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ ผมไม่ได้เล่น City เพราะว่ามันสมจริงอ่ะ คุณคือคุณงงไหม คืออ่ะอย่าง Mad City ที่อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่ อันนี้ผมเล่น Mad City เป็น Chapter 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 สอง นะ ยิงสับก็ไม่ได้นะ ยิงผมสับยิงไม่ออกนะฮะ เนี่ยไปเปรียบเทียบกับอันที่แล้วนะฮะ มันมาก มันมือแบบมันมือมากเลย ขอยิงคนหน่อยแล้วกัน ขอ ขอยิงคนหน่อย คือผมเล่นไม่ถนัดเมาส์มันเร็วนะ เพราะว่าปกติผมเล่นเมาส์ช้า แต่อันนี้ผม ขอยิงคนเป็น อุ้ย น้องบอกส่งส่ง Discord มาบอกว่า เนี่ย Chapter หนึ่งกลับมานะฮะ ผมแม่งแบบ แม่งแทบจะแบบกรี๊ด กรี๊ดแบบกรี๊ดเลย